สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผม ก็จะมาสอน Intro เพลง คิดถึงนะครับของ Silly Fools ง่ายๆนะครับ ก็คืออันดับแรกเราจะคาดคาโป้ที่ ช่องที่ 3 นะครับ คอร์ดที่ใช้ก็จะเป็นคอร์ด C C major 9 on B A minor 7 แล้วก็คอร์ด G นะครับ วิธีการเกาในคอร์ด C นะครับ ให้ฝึกดีด 5 4 2 3 2 3 2 3 นะครับ วิธีดีดคอร์ด C นะครับ ก็จะดีดที่ 5 4 2 ช่องที่ 3 นะครับ สายที่ 3 สายที่ 2 ช่องที่ 1 โดยการยกนิ้วก้อยขึ้นนะครับ สายที่ 3 เปล่า สายที่ 2 ช่องที่ 3 สายที่ 3 เปล่า รวมกันก็จะได้ ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด C major 9 on B นะครับ สำหรับ C major 9 on B ก็จะ จับที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 แล้วก็สายที่ 5 ช่องที่ 2 แล้วก็จะเล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 สลับกับสายที่ 2 ช่องที่ 1 เหมือนกันกับคอร์ด C เมื่อกี้นะครับ วิธีดีดก็เหมือนกัน 5 4 2 ช่อง 3 สายที่ 3 2 ช่องที่ 1 สายที่ 3 2 ช่อง 3 สายที่ 3 รวมกันนะครับ มาลองเริ่มจากคอร์ด C ดูนะครับ ต่อไปจะเป็นคอร์ด A minor 7 นะครับ ก็จะจับที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 แล้วก็สายที่ 4 ช่องที่ 2 นะครับ วิธีดีดนะครับ 5 4 2 2 ให้ดีดที่สายที่ 2 เปล่าก่อนนะครับ สายที่ 3 2 ช่องหนึ่ง สายที่ 3 2 เปล่า สายที่ 3 พอถึงตรงนี้ก็จะเป็นต่อไปเป็นคอร์ด G นะครับ คอร์ด G จะจับที่สายที่ 6 ช่องที่ 3 นะครับ วิธีดีดก็จะเป็น 6 4 3 2 2 ช่อง 1 2 เปล่า 3 4 แล้วก็จะกลับมาเป็นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ ให้เริ่มจากช้าๆก่อนเดี๋ยวก็เล่นได้เองนะครับ สำหรับ เพลง Intro เพลง คิดถึงของ Silly Fools นะครับ แบบง่ายๆก็จะ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ